Gigabyte เป็นหนึ่งแบรนด์ Hardware Component ที่เรารู้จักกันดีในประเทศไทย และมีการทำตลาดมาอย่างยาวนานนะครับ ครั้งนี้ฮะเขาทำการสปอนเซอร์เราเดินทางมาในงาน Computex Taipei สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขามีอะไรเด็ดบ้างนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ยสมัยก่อนนะครับ ถ้าเป็น Gigabyte ก็ต้องแน่นอนฮะเป็นพวกเมนบอร์ดเป็นพวกการ์ดจอใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับช่วงปีหลังๆเนี่ยเขามาเน้นทำตลาดโน้ตบุ๊กแบบจริงจังมากขึ้นด้วยนะครับและในไทยก็มีการเอาเข้ามาขายด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับว่าตรงบริเวณนี้มีรุ่นอะไรบ้างนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับเริ่มที่ตัวนี้ฮะคือ Aorus Master นะครับ Aorus ก็เป็น segment gaming ของทาง Gigabyte นะครับตัวนี้เป็นขนาดจอ สิบแปด นิ้วนะครับใช้ขุมพลัง Intel Core Ultra เก้า สองเจ็ดห้า เอช เอ็กซ์ และการ์ดจอนะครับเป็น ห้าศูนย์เก้าศูนย์ รุ่นท็อปสุดนะครับก็แล้วแต่งบประมาณคุณนะครับแต่ว่าด้วยความเป็น body สิบแปด นิ้วเนี่ยแน่นอนในเรื่องการระบายความร้อนอะไรต่างๆ ก็จัดว่าเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับแผงจอเป็น Mini แอล อี ดี นะครับ สิบหกต่อ สิบ ที่ความละเอียดเอ่อ ทู เค สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับแล้วก็ contrast ratio หนึ่ง ล้านต่อ หนึ่ง นะครับก็ตามสไตล์ของ Mini แอล อี ดี กับค่าความสว่างสูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อย nit ดี ซี ไอ พี ทรี ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที จี พี ตัวการ์ดจออยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ครับถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เป็น Aorus Master แต่ว่าเป็นขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็สเปคภายในเหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าขนาดหน้าจอของเขาเนี่ยจะเล็กลงมาหน่อยก็แล้วแต่ความถนัดของคุณนะครับ ว่าคุณจะต้องการพกพาที่แบบไซส์ไหน ถัดมาข้างๆกันก็เป็น Aorus เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Aorus Elite นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสเปคที่อาจจะไม่ได้สุดเท่าเมื่อกี้นะครับ แต่ก็ยังคงตามยุคสมัยนะครับ ซี พี ยู เป็น Core Ultra เก้า นะครับ สองเจ็ดห้า เอช เอ็กซ์ และการ์ดจอสูงสุดตัวนี้จะเป็น ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ NVIDIA GeForce นะครับ จอเป็น สิบหก นิ้ว เป็น resolution สองห้าศูนย์คูณหนึ่งหกศูนย์ หรือว่า ทู เค ไอ พี เอส level นะครับ แน่นอนนะว่าก็อาจจะไม่ใช่ Mini แอล อี ดี ไม่ใช่ โอ แอล อี ดี แต่ว่าก็จะเป็นรุ่นที่จับต้องได้มากกว่านั่นเองครับ ถัดมาอีกนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ Gigabyte Gaming เอ สิบหก นะครับ ก็ไม่ใช่ Aorus นะครับ แต่เป็น segment ที่แบบว่าธรรมดาจับต้องง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าสเปคอะไรต่างๆ ก็ยังถือว่าเล่นเกมได้สบายๆนะครับ อาจแตกต่างกันในเรื่องของพวกงานประกอบอะไรอย่างนี้ และตัวนี้เน้นในเรื่องของความที่เบาบางลงมากว่ากันอยู่นิดนึงด้วยนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้ที่ใช้นะครับเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด นะครับ สองห้าศูนย์ ก็เป็นรุ่นค่อนข้างใหม่ๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็ จี พี ยู นะครับเป็น RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Laptop ในรุ่นสูงสุดนะครับ จอ สิบหก นิ้ว ไอ พี เอส Level หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ครับ หรือถ้าจะเป็นสายที่แบบว่าเน้นทำงานมากขึ้น แต่ว่ายังต้องการสเปคสุดอยู่นะครับ พูดง่ายๆว่าสเปคภายในเหมือน Notebook Gaming แต่ว่าดีไซน์ตัวเครื่องมันยังไม่ได้ gaming ขนาดนั้นนะครับ อันนี้คือ Gigabyte Aero เอ็กซ์ สิบหก นะครับ เป็นมาตรฐาน Copilot Plus พี ซี ด้วยนะครับ ใช้ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เอ ไอ เก้า เอช เอ็กซ์ นะครับ ก็เป็น Ryzen เอ ไอ ตัวใหม่ที่มี เอ็น พี ยู แบบว่าทรงพลังสามารถทำงานผ่านมาตรฐานของ Copilot Plus จากทาง Microsoft ได้นะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์การ์ดจอที่ให้มานะครับ รุ่นสูงสุดเป็น RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ NVIDIA จอก็เป็น สิบหก นิ้ว ทู เค ไอ พี เอส Level หนึ่ง ร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์นะครับ ประมาณว่าไอตัวนี้สเปคอะไรต่างๆ มันอาจจะเหมือน gaming นะครับ แต่ในเรื่องของการระบายความร้อนแน่นอนนะครับ ว่ามันอาจจะไม่ได้เท่า gaming เพราะว่าเน้นในเรื่องของการทำงานด้วย ส่วนค่า ที ดี พี โดยรวมตัวนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า วัตต์นะครับ ในขณะที่พวกโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย วัตต์บวกๆฮะส่วนเครื่องที่โชว์ตรงนี้นะครับ เน้นธีมขาวมาเลยนะครับ ใช้เมนบอร์ด แซด แปดเก้าศูนย์ Aorus Tachyon Ice ซี เอ เอ็ม เอ็ม ทู นะครับ เป็นแรมแบบ แคม ทู ด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ไม่ใช่แรมแบบว่าแรมแถวปกติแต่เป็นแรมที่เขากำลัง hype กันนะครับ ก็คือเป็นแรมแบบวางหน้าไปกับบอร์ดเลยนะครับ ตัวการ์ดจอตรงนี้นะครับก็เป็นรุ่น Master Ice นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะเป็น จี พี ยู อะไรนะครับ จุดเด่นเลยก็คือในเรื่องของจอที่คุณเห็นอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ มันสามารถบอกสถานะของตัวการ์ดจอได้ด้วยนะครับ เวลาคุณเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบไม่อยากเปิดโปรแกรมมอนิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วคุณวางเคสบนโต๊ะเนี่ย คุณโชว์ sync การ์ดจอ คุณก็สามารถเห็นรายละเอียด detail ของการทำงานตัวเครื่องจากจอนี้ได้เลย ในเคสตรงนี้ครับจะเห็นว่ามันก็มีชุดน้ำอยู่นะครับ ซึ่งปีนี้เองนะครับทาง Gigabyte แล้วก็ Aorus ก็เอาชุดน้ำมาโชว์อยู่หลายตัวนะครับ ทั้งตัว Aorus Water Force แล้วก็เป็น Gigabyte Gaming นะครับ ก็จะเห็นว่ามีดีไซน์แตกต่างกันไปนะครับ บางรุ่นตัว Water Force เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีพวกจอแสดงผลขึ้นมาด้วย สามารถโชว์พวกอุณหภูมิ ซี พี ยู สถานะอะไรต่างๆ อารมณ์เหมือนกับการ์ดจอที่ผมว่าไปเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Power Supply นะครับ อันนี้แบรนด์เขาก็จัดมาด้วยเช่นกันนะครับ เป็นการตีแบรนด์ Aorus นะครับ มีตั้งแต่ หนึ่งพัน วัตต์ไปยัน หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานของ พี ซี ไอ Express ห้าจุดหนึ่ง ด้วย มาดูแถบการ์ดจอกันต่อนะครับ การ์ดจอเนี่ยก็เป็นหนึ่ง Product ที่มันชูโรงของแบรนด์ Gigabyte เขาเลยนะครับ ก็ช่วงนี้เขาจะเน้นทำแบรนด์ Aorus มากเป็นพิเศษ เพราะว่ามันคือกลุ่ม segment ระดับบนในโซน gaming เขานะครับ อันนี้จะเห็นว่าบริเวณซ้ายสุดนะครับ เป็นตัว ห้าศูนย์เก้าศูนย์ Extreme Water Force ดับเบิลยู บี ก็คือ Water Block ด้วยนะครับ นั่นหมายความว่ามันออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการใช้งานชุดน้ำ custom หรือว่าชุดน้ำเปิดนะครับ คุณก็เอาการ์ดจอตัวนี้ใส่เข้าไปใน loop ของคุณได้เลยนะครับ ก็คือ RTX ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ที่คุณไม่ต้องไป modify เพิ่มเติมนะครับ ส่วนที่เหลือนะฮะอย่างที่เห็นนะครับ ก็มีตัว Stealth Ice ตัว Master Ice นะครับ แล้วแต่เราชอบรุ่นไหนนะครับ โดยรวมแล้วนะฮะทั้ง สองรุ่นเขาเน้นในการโชว์ตัวจอบริเวณด้านข้างนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นล่างลงมาหน่อยนะครับ อย่างเช่นพวก ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Gaming โอ ซี อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกการ์ด สาม พัดลม มีตระกูล Eagle มีตระกูล Aero เข้ามาโชว์ด้วยเช่นกันครับ ส่วนเมนบอร์ดนะครับ ปีนี้ก็เปิดตัวพวกตระกูล เอ ไอ ท็อป หรือว่า เอ ไอ Top เข้ามาแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วมันก็ยังคงเป็นเมนบอร์ดตามสไตล์ gaming ของ Aorus นะครับ แต่ว่ามีการเพิ่มพวกฟีเจอร์ เอ ไอ เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกซอฟต์แวร์ เอ ไอ Top Utility สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยที่เขามีการ enhance มาสำหรับ เอ ไอ ทั้งในเรื่องของการบริโภคพลังงานต่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้นสำหรับการทำ workload เอ ไอ โดยเฉพาะฮะ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีพวกเมนบอร์ดตระกูล Aorus Stealth Aorus Pro ไอ ซี อี Aorus Elite อะไรต่างๆ เข้ามาให้เราเห็นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาฮะอันนี้จะเป็นจอบ้างนะครับ จอตรงนี้ที่เราเห็นคือ เอฟ โอ สองเจ็ด คิว ห้า พี ของ Aorus นะครับ ก็เป็นจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว คิว เอช ดี หรือว่า ทู เค นะฮะ อันนี้ก็รองรับทั้ง FreeSync Premium Pro และ NVIDIA G-Sync ด้วยเช่นกันนะครับ โดยที่ ขอบเขตสีเนี่ยมันก็รองรับ ดี ซี ไอ พี ทรี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และความเที่ยงตรงอยู่ที่ Delta E ต่ำกว่า สอง นะครับ ในส่วนของ refresh rate นะครับอยู่ที่ ห้าร้อย เฮิรตซ์และ response time ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม millisec panel เป็น คิว ดี โอ แอล อี ดี ฮะ ข้างๆเป็น เอ็ม โอ ยี่สิบเจ็ด ยู สอง นะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ Gigabyte ไม่ใช่ Aorus นะครับ ก็เน้นเป็นจอ gaming แต่คงทำงานได้ดีด้วยเช่นกันนะครับ ด้วยความละเอียด โฟร์ เค ยู เอช ดี ที่เป็น คิว ดี โอ แอล อี ดี Panel นะครับ ในขณะที่ refresh rate ก็ดันไปถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์บนขนาดหน้าจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จอไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าในเรื่องของเออความละเอียดแล้วก็ refresh rate เนี่ยเรียกได้ว่าจัดเต็มนะครับ เหมาะสำหรับการทำงานเลยด้วยค่า color accuracy หรือความเที่ยงตรงสีของ Delta E ที่ต่ำกว่า สอง และมีการ Pantone validate มาแล้วนะครับ มาตรฐาน Certify อื่นนะครับ ก็มี VESA Clear เอ็ม อาร์ หมื่นสามพัน แล้วก็ VESA Display เอช ดี อาร์ True Black สี่ร้อย ฮะ โดยรวมแล้วปีนี้ Gigabyte และ Aorus ก็เอาของมาโชว์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ครบทุก segment นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กฝั่ง Gaming High End Mid End ราคาจับต้องได้หรือโน้ตบุ๊กฝั่งทำงานขนาดเครื่องใหญ่ หรือว่าโน้ตบุ๊กสำหรับสาย เอ ไอ Hardware Component ฝั่ง เอ ไอ ก็มีนะครับ ทั้งในส่วนของ Mainboard แล้วก็ Software Utility อะไรต่างๆ ที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับเอ่อแล้วก็ในด้านของเทคโนโลยีการซ่อนสายไฟเนี่ย Project Stealth นะครับเขาก็นำมาชูโรงในปีนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะจัดสายไฟในแบบมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ลองดูกันได้ฮะ